สวัสดีครับ อาร์มเองครับ และนี่คือ DesignAlive ออกแบบมีชีวิตครับ
Humans and AI can grow together.
กลับมาติดตามกันนะครับกับนวัตกรรมและการออกแบบที่จะมาเปลี่ยนชีวิตของพวกเราทุกคนนับจากวันนี้เป็นต้นไปครับ มาเริ่มกันที่ใครที่ชื่นชอบด้านของเกมครับ
This is crazy. Oh my god.
เริ่มกันที่เรื่องราวเอาใจคอเกมกันบ้างดีกว่านะครับ กับ gadget ล้ำๆที่บอกเลยว่าของมันต้องมี ถ้ามีก็คงจะมันขึ้นละครับ ใครเป็นคอเกมแล้วก็ชอบฟังเพลงไปด้วยนะครับ วันนี้ครับ แค่คุณใส่รองเท้าผ้าใบ Drop Lab EP 01ดูภายนอกอาจจะเข้าใจว่ามันคือรองเท้าผ้าใบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่แท้จริงแล้ว บริเวณส่วนของตัวพื้นรองเท้าที่มันดูหนาเนี่ยแหละครับ ที่จะมีซับวูฟเฟอร์ฝังเอาไว้ข้างใต้ ช่วยในการเพิ่มแรงสั่นสะเทือนในการฟังเพลง เวลาที่คุณไปตีฝั่งตรงข้าม อ้าว งานนี้ตีป้อมตีป้อมตีป้อมปล่อยพลังมารับรองว่างานนี้จังหวะเพลงสะใจและมันขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับปรแต่ว่าการใส่รองเท้านี่ก็ไม่ได้ทำให้การเล่นเกมนั้นเก่งขึ้นนะครับ เอ้ย แต่ก็ทำให้อารมณ์ร่วมของการเล่นเกมนั้นสนุกยิ่งขึ้นนั่นเองละครับ ต่อกันที่ BMW ครับ มีแนวคิดสกูตเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดและจะเป็นต้นแบบ นั่นก็คือ BMW Motorrad Definition CE04 นั่นเองแหละครับ เป็นรถสกูตเตอร์ไฟฟ้า C Evolution ที่สามารถขับเคลื่อนด้วยความเร็ว 80 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองแหละครับ ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกตั้งแต่เมื่อปี 2013 แล้วล่ะครับ แต่ณวันนี้ มี prototype มาให้เราได้เห็นกันแล้วล่ะครับว่า มันเท่จริงๆ นี่ดูแล้วเหมือนกับ Fifth Element เลย โอ้ ถ้าหลายคนบอกว่าไม่รู้จัก Fifth Element แล้วก็งั้นข้ามไปเลยนะครับ ต่อกันที่นักวิจัยจาก Cornell University ครับ ได้พัฒนาเซ็นเซอร์แบบยืดได้ เซ็นเซอร์ยืดได้ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้สวมใส่บริเวณนิ้วมือของเรานี่แหละครับ ที่ทำให้สามารถตรวจจับความรู้สึกได้ เช่น ความเครียด แรงกด และการงอ เสมือนกับจำลองผิวหนังและความรู้สึกของมนุษย์ที่ได้สัมผัสและจับสิ่งของอื่นๆ นั่นเองนะครับ โดยจะมีการวัดและมีการเปลี่ยนแปลงของเส้นทางแสงภายใน fiber optic sensor แบบยืดหยุ่นด้วย ซึ่งพอเราสัมผัสยืดหยุ่นแบบนี้ปั๊บ มันก็จะส่งความรู้สึกของเราเนี่ยไปยังเส้นออปติกในอีกฝั่งหนึ่งให้เขารู้สึกว่า อ้าว สัมผัสเดียวกันเลยเหรอเนี่ย โอ้ย อนาคตเนี่ยท่าทางจะสามารถใช้ fiber optic นี้ในการช่วยเหลือผู้พิการหรือผู้มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหนังได้ในอนาคต รวมไปถึงครับ เราจะสามารถได้สัมผัสกายของกันและกันผ่านโลกโซเชียลเหมือนกันนะเนี่ย มากันที่บริษัท Lilium Aviation ครับ ที่โชว์ผลการทดสอบหรือว่า First Flight การบินเที่ยวแรก นะครับของ Lilium
We promised the world a five-seater jet.
ด้วยเครื่องบินไฟฟ้าส่วนบุคคล ที่สามารถขึ้นบิน
Today, we are delivering on that promise.
ได้ในแนวดิ่ง ไม่ต้องพึ่งรันเวย์แต่อย่างใด และนี่น่าจะเป็น
It takes off and lands vertically.
ทางเลือก ของยานพาหนะในอนาคตนะครับ
It's fully electric. This is the Lilium Jet.
ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าบริษัท Lilium Aviation เนี่ยเป็นบริษัทสตาร์ทอัพไฟแรงจากเยอรมนีครับ แล้ว ก็ได้มีการ
This is the first time that we have a full-scale, full-weight prototype of that five-seater version.
โชว์การทดสอบการบินของ เครื่องบินไฟฟ้ารุ่น ต้นแบบนี้เสร็จ เรียบร้อยแล้วล่ะครับเนี่ย
This is the next step in mobility as we perceive it.
และจากว่า ออกมา ขายนะ โอ้โห
What we're trying to achieve here is an air mobility revolution.
จะสามารถที่จะใช้ความเร็วได้ถึง 300 กิโลเมตร
We look at what is possible by the laws of physics.
ต่อชั่วโมง แล้วก็สามารถที่จะบินได้ไกลถึง 300 กิโลเมตรต่อการใช้งาน
Our principle of maximum simplicity combined with
1 ครั้งเลยทีเดียวล่ะครับเนี่ ย ต่อมาที่เรื่องราวของกลิ่นกันบ้างดีกว่านะครับ
A pungent blend of onions, cheese, and cat urine, with hints of, is that wet goat? Most of us don't need more than one whiff to identify that generally unpleasant, characteristic smell.
เพราะกลิ่นเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆ และก็มีความจำเป็นต่อความทรงจำของเราครับ ก็เลยมีคนพยายามที่จะทำการวิจัยกลิ่นในยุคอดีตให้ย้อนกลับคืนมาครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณจะยังจำได้ไหมว่าร้านกาแฟในลอนดอนในช่วงปีศตวรรษที่ 17 ตอนปลายๆนั้นมีกลิ่นอย่างไร อยากรู้จริงป่ะเนี่ย รวมไปถึงกลิ่นซิก้าไหมอ๋อมซิก้าไหมก็เดินไปจุดซิก้าสิ โอ้โห แต่ทั้งหมดเหล่านี้เขาบอกว่าถ้าเราสามารถทำสารานุกรมหรือห้องสมุดเก็บกลิ่น <laughs> เอาไว้ทำให้คุณได้ย้อนรำลึกถึงวันวานได้ก็คงจะดีนะครับ มากันที่เมืองจีนกันบ้างดีกว่านะครับ เมื่อยานอวกาศจีนนั้นไร้คนขับสามารถบินลงจอดที่ดวงจันทร์ได้แล้วล่ะครับ กับเจ้าฉางเอ๋อครับสำนักข่าว BBC รายงานว่ายานลงจอด Lander ซึ่งแยกตัวออกจากยานฉางเอ๋อ 5 ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้ายานลำนี้นะครับมันจะแบ่งออกเป็นส่วนต่างๆ ก็คือตั้งแต่ยิงยานขึ้นไปจากพื้นโลก จากนั้นก็จะไปปล่อยส่วนที่ 1 2 3 4 5 ตัวที่ 5 เนี่ยคือมันจะ lander ลงที่พื้นดวงจันทร์นี่แหละครับล่อนลงจอดเสร็จปั๊บก็จะมีตัวตัวหนึ่งครับเป็นเหมือนกับเครื่องยนต์เดินออกไปเก็บซากส่วนของตัวอย่างดินตัวอย่างหินจากดวงจันทร์เพื่อนำกลับมาสู่โลกของเรานั่นเองล่ะครับ มากันที่คอเกมต้องตื่นเต้นแน่นอนแล้วครับ ช่วงนี้เพิ่งรีบซื้อเกมนะครับ หลายคนบอกว่าPlayStation 5 ต้องซื้อซะแล้ว ซื้อก่อนเสียตังค์ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็แพงกว่าด้วย ล่าสุดครับทาง Google Stadia ครับ นั่นก็คือแพลตฟอร์มที่คนเล่นเกมสามารถเล่นเกมได้ทุกที่ทุกเวลาโดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์คอนโซล หรือไม่ต้องเสียตังค์ซื้อคอนโซลเครื่องใหญ่ๆมาตั้งไว้ที่บ้าน ให้ฝุ่นมันจับนั่นแหละครับ หรือไม่ต้องซื้อคอมพิวเตอร์สเปคแรงๆครับ ก็แค่มีล็อกอินสมาชิกของ Google Stadia พร้อมกับ Joystick หรือว่าตัว controller นะครับ ที่จะมาเล่นเกมผ่าน Google Chrome ครับ บนทีวีผ่านระบบ Chromecast ครับ หรือว่าจะเป็นบนมือถือในบางรุ่นก็ได้เหมือนกันนะครับ โดยที่แค่มีจอยก็พอแล้วครับ สามารถเล่นเกมได้ความละเอียดถึง 4K แล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้มีเปิดให้บริการในหลายประเทศแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีในเมืองไทยนะครับ ใครสนก็รอหน่อยก็แล้วกัน เพราะ Google Stadia นั้นบอกเลยว่าจะเก็บค่าบริการแค่เดือนละ 300 บาท เท่านั้นเองครับส่วนใครเป็นคอเกม Nintendo ตั้งแต่สมัย Family แล้วก็มาเตรียมตัวให้พร้อมครับ แล้วแปลงกายตัวเองให้กลายเป็นซูเปอร์มาริโอหรือว่าลุยจิเพื่อไปลุยกับ Universal Studio ครับ ซึ่งเขาเปิดพื้นที่ใหม่ใช้งบมากถึง 15,000 ล้านบาทครับทำโครงการ Super Nintendo World ที่จะเกิดขึ้นแล้วล่ะครับใน Universal Studio ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะครับแหมต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาตั้งใจจะเปิดตั้งแต่ช่วงโอลิมปิกที่ผ่านมาแล้วแหละแต่เขาก็เลื่อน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 เพราะรู้ว่าตอนนี้ไม่มีใครไปเที่ยวญี่ปุ่นกันแต่บอกเลยว่าใครเป็นคอหรือว่าสายเกมรวมถึงเป็นคนญี่ปุ่นตัวจริงเนี่ยนะครับโอ้โห ถ้าจะให้ดีแล้วก็ดูวันให้ดีก่อนนะครับเพราะคราวก่อนที่ไปตอนไทแทนเนี่ยนะฮะโอ้โห Universal แทบแตกเลยล่ะครับเนี่ยอ้าวใครอยากไปก็เตรียมตัวตีตั๋วแล้วบินไปเที่ยวกันนะครับกับ Super Nintendo World ที่งานเนี้ยเขาจะมีแว่น VR มีหมวกให้ใส่และคุณสามารถที่จะใส่ถุงมือพร้อมกับวิ่งไปในพื้นที่ที่คุณสามารถกระโดดหม่งบล็อกเก็บเหรียญเก็บเห็ดแล้วก็แปลงกายไปด้วยพร้อมๆกันเลยละครับ และขออนุญาตนะครับเพื่อนๆครับฝากกดไลค์ตรงนี้ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่ง จะได้มาเจอกันบ่อยๆนะครับและก่อนหมดสิ้นปีนี้ถ้าทันนะอาร์มจะกลับมาพร้อมกับ 20 นวัตกรรมและงานออกแบบที่เกิดขึ้นแล้วในปี 2020 นี้จะเก็บมาฝากกันฝากกด subscribe ด้วยนะครับกับ ArmFon TV แล้วก็ฝากติดตามทั้ง Talk About Love แล้วก็เที่ยวกับแฟนกันด้วยวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย